สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม พศ 2568 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้ day นั้นจบเป็นแดงนะคะถอดไส้บนล่างค่ะเทรดเดอร์เนื่องจากกราฟทองนั้นไปชนในส่วนของเทรนของ day นะคะซึ่งลักษณะของ day ค่ะต้องบอกว่าเป็นการ sideway อยู่นะคะเป็นการ sideway ค่ะนะเนื่องจากกราฟทองนั้นเป็นเทรนขึ้นค่ะมีการย่อมาถึง area แนวรับนะคะแล้วก็มีการราคาขึ้นไปต้องบอกว่ามีการพักตัวในจุดของการวิ่งของกราฟนะคะซึ่งตรงนี้โค้ชแพมแนะนำว่านะคะให้กราฟชัดเจนก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือกราฟทองค่ะอย่างเมื่อวานนะคะก็คือไปชนในส่วนของนะคะเทรนของ day ค่ะทำให้กราฟทองย่อมาถึง area แนวรับและถ้าวันนี้ day นั้นจบด้วยเขียวก็จะมีการดันราคากลับขึ้นไปและจะทำให้กราฟทองนั้นกลายเป็นว่า week จบเขียวและเมื่อ week จบเขียวแล้วจะทำให้กราฟทองสัปดาห์หน้า week จะดันราคาขึ้นต่อ เป็นไปตามรูปแบบของเทรนขาขึ้นแล้วก็จะทำให้มันนั้นจบเป็นเขียวและสัปดาห์ต่อไปก็จะมีโอกาสดันราคาขึ้นนะคะทุกคนในส่วนของภาพ day ค่ะเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเมื่อวานก็แพมแม่บ้านเทรด Forex ไม่มีออเดอร์นะเพราะกราฟไม่ได้ตรงระบบการเทรดอย่างที่คุณแพมบอกไปว่าในเวอร์ชันล่าสุดนะคะในเวอร์ชันล่าสุดคือโค้ชแพมจะเลือกท่าเทรดที่ดีที่สุดเท่านั้นและถ้าวันไหนไม่ตรงวิธีการจะแค่ไม่ได้เทรดนะคะเช่นสัปดาห์นี้นะคะตรงวิธีการอยู่3วันเราจะได้เทรดได้3วันและจะทำให้เราสามารถนะสะสมกำไรไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้เทรดแค่2วันสัปดาห์นี้เราชนะ3วันสัปดาห์หน้าเราอาจจะชนะ4วันหรือนะคะอาจจะมีแพ้1วันซึ่งวิธีการเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้ win rate เราชนะมากและพอร์ตเราจะโตและทำให้เราสร้างกำไรได้มหาศาลนั่นเองค่ะในส่วนของกราฟทองค่ะต้องบอกว่ากราฟทองก่อนหน้านี้คือเป็นเทรนขึ้นนะคะนี่คือการสร้าง high ของเขาค่ะมีการย่อนะคะแล้วก็นะคะในสัปดาห์นี้นะคะมีการย่อมาถึงราคาตรงนี้ และกราฟทองกำลังอยู่แบบนี้ค่ะเทรดเดอร์ซึ่งลักษณะนี้ค่ะคือเขากำลังนะคะจะ เป็นรูปแบบของการพักตัวใน time frame day ซึ่งถ้าสมมติว่ากราฟทองนะคะเลือกเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมเขาก็จะสร้าง high ใหม่ค่ะนะคะแล้วก็มีการพักตัวแล้วก็ดันราคาขึ้นนี่คือรูปแบบของกราฟทองกรณีขาขึ้นค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เขาไม่ได้สามารถสร้าง high ใหม่ปัจจุบันอยู่ตรงไหนโค้ชอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเขาไม่ได้สร้าง high ใหม่นะคะสัปดาห์หน้าจะกลายเป็นว่า week จะกลายเป็นเขียวสั้นกว่าแดงค่ะและจะทำให้กราฟทองนั้นมีโอกาสทะลุมาถึงด้านล่างและถ้าทะลุแบบนี้ก็จะมีโอกาสมาแบบนี้ค่ะซึ่งเป็นการกลับตัวด้วยนะคะถ้าทรงนี้ day จะเป็นการกลับตัวแต่ถ้าเป็นรูปแบบของขาขึ้นเขาเป็นรูปแบบของเทรนขึ้นอยู่แล้วลักษณะนี้ค่ะก็จะมีการกดราคาลงแล้วก็จะเป็นรูปแบบของฝั่ง sell ถ้าเป็นด้านบนก็คือฝั่ง buy นั่นเองนะคะภาพทั้งหมดคือเป็นภาพของ day แท่ง day จ้า day ก็คือวันนะคะภาษาอังกฤษก็คือ day นั่นเองเด้ออ่ะนะคะนี่ในส่วนของภาพ day ค่ะดังนั้นสิ่งที่โค้ชแพมต้องการคือให้กราฟชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปโดยเฉพาะ day วันนี้นะคะคือ day วันเมื่อวันก่อนค่ะจบแบบนี้และ day วันนี้ค่ะจบเป็นแดงถอดไส้บนล่างซึ่งแท่งนี้ให้ความหมายว่า มีความลังเลสงสัยอยู่ที่ว่า day วันนี้จะออกอะไร ถ้า day วันนี้จบเขียวก็ง่ายสิคะ วันจันทร์ก็เตรียมตัวรวยได้เลยค่ะ รวยมหาศาลด้วยนะคะ เพราะจะเป็นทั้ง week และ day ก็สัปดาห์หน้าก็จะมีโอกาสราคาขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ตามนี้ค่ะ day วันนี้อาจจะถอดไส้ลงมา แล้วก็ทำให้ day นั้นจบเป็นนะคะแดงแล้วก็ week จบเป็นเขียวสั้นกว่าแดงสัปดาห์หน้าก็จะทำให้กราฟนะคะอยู่ฝั่งลงค่ะ ดังนั้นนะคะ ความชัดเจนของกราฟก็แฟนแนะนำว่า กรณีที่ท่านเป็นเทรดเดอร์นะคะ โดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณทำรู้เลยเทรดเดอร์มือใหม่จะอยากเข้า อยากหาเงิน อยากรวยเดี๋ยวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะคุณแค่ไม่รู้ว่าถ้าคุณรู้วิธีการหรือเทคนิคการเทรดที่มาทำให้คุณสามารถหาเงินได้แบบยั่งยืนและเทรดได้บวกตลอด และที่สำคัญคือแพ้น้อยที่สำคัญก็ไอ้แพ้กับธรรมชาติอะเรื่องของการลงทุนถูกไหมฮะเรื่องการลงทุนโอเคแพ้น้อยแต่เราชนะมากกว่าชนะมากกว่า พอร์ตเราก็จะโตและที่สำคัญค่ะใจเราก็จะฟูเงินเราก็จะเยอะนะคะเวลาเรานะคะหาเงินได้มากเราก็จะทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตเราก็สะดวกสบาย 2 เราก็มีโอกาสแบ่งปันให้กับผู้อื่น หรือว่านะคะแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์หรือว่า นะคะบุคคลรุ่นหลังได้นะคะ ซึ่งก็แพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะสำหรับเทรดเดอร์นะคะท่านไหนอยากร่วมนะคะการกุศลครั้งนี้นะคะ ลืมบอกไปเลยทุกคนนะคะ วันที่ 30 มิถุนายนนะคะโค้ชแพมโคโรโรแล้วก็ทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ค่ะนะมีกำหนดมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนนะคะอนุบาลอุบลรัตน์นะคะอยู่ที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ วันที่ 30 มิถุนายนสำหรับเทรดเดอร์ท่านไหนนะคะ ต้องการสนับสนุนน้องๆ มอบทุนการศึกษานะคะ ทุนละ 1,000 บาทก็สามารถทักมาที่ทีมงานได้แล้วโอนที่เป็นโรงเรียนเลยนะคะทุกคนโอนเงินไปที่โรงเรียนแล้วเดี๋ยวแจ้งยอดมาที่นะคะทีมงานแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็เดี๋ยวเราไปมอบทุนกันวันที่ 30 มิถุนาซึ่งโค้ชแพมโคโรโรนะคะกำหนดมอบทุนการศึกษาครั้งนี้ 150,000 บาทค่ะ แล้วก็มีอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะเป็น ซึ่งโรงเรียนนั้นก็เดี๋ยวนะคะโรงเรียนนั้นก็คือมีนักเรียนประมาณนะคะไม่ถึง 30 คนค่ะ ซึ่งโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะก็จะมอบทุนให้กับน้องๆอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนนะคะเดี๋ยวจำชื่อโรงเรียนไม่ได้นะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวประกาศแล้วกันนะคะ นะคะแล้วก็จะมอบชุดพละให้กับน้องๆด้วยนะคะสำหรับเทรดเดอร์นะคะท่านไหนอยากร่วมอนุโมทนาในการทำการกุศลครั้งนี้ก็สามารถทักที่ทีมงานได้เลย อันนี้คือแผนการเทรดของ day นะคะอย่างที่บอกว่า day วันนี้ไม่ชัดเจนนะคะเป็นไปได้เทรดเดอร์ก็นั่งชมสวยๆหล่อๆก็ได้นะคะเพราะ day นั้นจบเป็นแดงสั้นกว่าเขียวแน่นอนถ้ากราฟยังเลือกเทรนขึ้นกราฟจะดันราคากลับขึ้นไปด้านบน และจะทำให้ day นั้นจบเป็นเขียว แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บนะคะ day นั้นจะกลายเป็นแดงแล้วก็ทำให้กราฟนั้นกดราคาลงมาด้านล่าง และอาจจะทำให้กราฟนั้นสร้าง low มาแบบนี้นะ ภาพที่โค้ชแพมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของแบบนี้ค่ะ แล้วก็นะถ้าเขายืนเหนือได้ก็จะไปด้านบน แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะย่อ buy ต่อนะ ดังนั้นเป็นไปได้วันนี้ก็แพมแนะนำว่าชมก่อนนะคะ ในช่วงเช้า แล้วเดี๋ยวรอเช็คกราฟเย็นก็ได้ว่ากราฟเย็นจะออกอะไร ในส่วนของ time frame H4 ค่ะ time frame H4 นะคะเป็น PA buy ค่ะ แล้วกราฟก็นะคะย่อนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ต่ำกว่านี้ก็คงดันราคาขึ้นได้ แล้วก็ในส่วนของ day นะคะขออภัยในภาพใน H1 ก็คือตอนนี้อยู่แบบนี้ ถ้ากราฟวันนี้นะคะ แนวรับนี้เอาอยู่เขาก็จะดันราคาขึ้นไป และถ้ากราฟราคาขึ้นไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ต้านด้านบนค่ะ ซึ่งต้านด้านบนตรงนี้อาจจะมีการพักตัวเล็กน้อย และสุดท้ายนะคะ อาจจะมีการย่อ พอย่อปุ๊บแล้วนะคะ ก็จะดันราคาขึ้น ซึ่งตรงนี้ค่ะจะทำให้ day นั้นจบเป็นเขียว ดังนั้นถ้านะคะโค้ชแพมแนะนำ VIP เลย ถ้าจะเล่นก็คือรอรอบเย็น ก็คือปล่อยให้กราฟวิ่งไปบนก่อน แล้วเดี๋ยวหาจุดเข้าตรงนี้แน่นอนกราฟจะ confirm ขาขึ้นแน่นอน แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บนะคะ น้องก็จะกลายเป็นฝั่งขาลง ซึ่งฝั่งขาลงก็คือการกลับตัว แล้วก็ทำให้กราฟนั้นนะกดราคาลง แล้วจะทำให้ day นั้นจบเป็นแดงก็ได้นะคะสำหรับ VIP ที่เรียนคลาสกับโค้ชนะคะ ความรู้ที่ท่านมีคือวิชาที่ทำให้ท่านรวย แต่สิ่งที่ท่านต้องทำคือ ท่านต้องมีวินัยในการเทรด แล้วก็แผนการเทรด แล้วก็ระบบการเทรดค่ะ อย่างเมื่อวานโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ไม่ได้ออเดอร์นะคะ เพราะว่ากราฟนั้นไม่ได้ตรงวิธีการนะคะก็นะคะสิ่งนี้ค่ะจะบอกว่านะคะทุกท่าน อย่างที่โค้ชแพมบอกไปว่าเทรดเดอร์หลายคนเนี่ยเข้ามาในตลาดแล้วกะว่าจะรวยเดี๋ยวนี้ แต่จริงๆแล้วโค้ชแพมจะบอกคุณว่าคุณมีวิชารวยตลอดชีพ แต่คุณต้องมีวินัยและก็รอคอยระบบการเทรดของคุณเท่านั้นนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะ ในส่วนของช่วงเช้าโค้ชแพมจะบอกให้กราฟวิ่งชัดเจนก่อน ถ้าโอเค เย็นมาหรือบ่ายมานะคะ กราฟอยู่ข้างล่างนั่นคือนะคะกราฟเลือกขาลงค่ะ แต่ว่าถ้ากราฟนะคะวิ่งดันราคาขึ้นไปด้านบนนั่นคือกราฟเลือกขาขึ้นนะคะ ก็แสดงว่ากราฟเลือกเทรนขึ้นแล้ว day นั้นจะจบด้วยเขียว แล้วก็สัปดาห์หน้าจะ buy สวยๆนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไป มีวินัยในระบบการเทรดของตัวเองนะเรียนรู้ระบบการเทรดให้ชัดเจน แล้วเราเข้าใจด้วยตัวเรา เราก็สามารถหาเงินได้ตลอดชีวิตนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ